เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ป้าดาวคุยเรื่อยเปื่อย วันนี้จับน้องตามาคุยนะคะ นี่เจ้าของธุรกิจร้านอาหาร Takeaway ชื่อร้าน
Ploy's Thai Mat ค่ะ
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่โรเซนโฮปยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
ประเทศไหนล่ะ
ของประเทศนอร์เวย์ค่ะ
<laughs> อยู่เมือง Oslo นะคะ
<laughs> จ้ะ
เป็นไงมั่ง อืม
ก็วันนี้ก็ขายดี ตาม
ธุรกิจกี่ปีแล้วเนี่ย
เอ่อเข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
ปีที่สี่แล้วเหรอ โอ้โห
ไหวไหมล่ะ
ไวไหมล่ะ เนอะ
สองพันยี่สิบสอง
เออเอ่อเมนูมีอะไรบ้าง
ก็ เมนูก็มี
เยอะแยะมากมาย
สามสิบสามสิบเมนู
สามสิบเมนู โอ้โห
แล้วก็มีเอ็กซ์ตร้าอีก
อืม
ก็หลายอย่าง
อะไรขายดีสุด
ตอนนี้ก็ผัดไทย ผัดไทยขายดีมาก แล้วก็
อืม
ผัดกะเพราไทยสไตล์เนาะ ผัดเหมือนบ้านเราเลย
อืม
ผัดแห้งๆ แล้วก็เป็นไก่สับ
อ๋อ
หมูสับ เนื้อสับ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดไทยเลย
คนนอร์เวย์ชอบเหรอ
ชอบเผ็ด
เหรอ
บางคนเผ็ด เผ็ดมาก
ป้าดาวก็แอบมาทำงานกับเขาบ้างนะ มีเห็นมีคนคนนอร์เวย์ที่พูดไทยทั้งหลายคนเนาะ
มีมีลูกค้าบางคนก็เอ่อไปเที่ยวไทยติดใจก็พยายามหาร้านอาหารไทยที่แบบเหมือนประเทศไทยอ่ะเหมือนบ้านเราอ่ะ
เออ
ก็เลยส่วนใหญ่จะกินผัดกะเพราไทยสไตล์กับผัดไทย
เออ
แล้วก็ต้มยำต้มข่าแกงแดงแกงเขียวหวาน
โอ้โห
ไก่ผัดเม็ดมีเยอะแยะค่ะเข้าไปดูที่เพจ
เยอะแยะไปหมดอืม
Ploy's Thai Mat ก็ได้ค่ะ
นี่นะคะ
นี่
ช่วงนี้มืด
มืดแล้วเอ่อเริ่มเข้าหน้า winter แล้วอากาศเริ่มเย็น
หนาว
เริ่มหนาวหิมะกำลังจะมา
เนอะ เออ แล้วนี่ได้ข่าวว่าจะกลับเมืองไทย
จะกลับเมืองไทยพรุ่งนี้แล้วค่ะ
อ้าว โอ้โห
จะเดินทางไปหาเอ่อทูนหัวของลูกค่ะ
ก็ไป
ไปหาพ่อเหลือพ่อคนนึงอายุแปดสิบเก้าแล้ว
อ๋อเออขอให้โอ้ยขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงเนอะสำหรับวันนี้เบาๆนะคะ แค่สองนาที โอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
ย